สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรีมค่ะ
ด้าค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของ หก ความเข้าใจผิดนะคะ ที่พบบ่อยมากในคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ความเข้าใจผิดที่หนึ่ง
ความเข้าใจผิดที่หนึ่งปวดเข่าห้ามขยับเดี๋ยวข้อพัง
น้องด้าเคยเจอไหมคะ คนไข้ที่เดินด้วยไม้เท้าอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะชอบบอกว่าไม่ค่อยกล้าขยับข้อเลย เพราะว่ากลัวว่ามีอาการปวดหรือว่าเข่าจะเสื่อมได้เร็วขึ้นค่ะ
โหเราเจอบ่อยมากเลยนะคะ คิดว่านักกายภาพทุกคนเจอบ่อยมาก ก็คือเดินมาแล้วเจ็บแล้วไม่ยอมขยับเลย จริงๆมันเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอเราไม่ขยับเนาะ กล้ามเนื้อรอบเข่าของเรามันก็จะอ่อนแรงลงไป ทีนี้เวลายิ่งเดินนะคะ ก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามันล้า แล้วมันจะมีโอกาสที่จะทรุดได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการบริหารกล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะคะ จะช่วยเสริมให้กล้ามเนื้อหน้าขาของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ แถมยังลดแรงกดในข้อด้วยนะคะ จะทำให้อาการปวดของเราเนี่ยลดลงได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ความเข้าใจผิดที่สองนะคะ คนไข้จะคิดว่าการบริหารข้อเข่าเนี่ยจะต้องย่อลึกๆถึงจะได้ผลเนาะ พี่พิมเคยเจอปะ เพราะว่าด้าเคยเจอเนาะคนไข้ที่เขาคิดว่าเวลาสควอตอย่างเงี้ย
เคยเจอค่ะ
เราต้องยิ่งย่อเข่าให้ลึกเท่าไหร่เงี้ย กล้ามเนื้อก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น อืม
ค่ะ จริงๆแล้วการย่อเข่าเยอะอะค่ะ จะไม่แนะนำในคนไข้ที่มีอาการเข่าเสื่อมตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนะคะ เพราะว่าข้อเข่าเนี่ยจะมีการกดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ที่จะแนะนำเป็นท่าที่ไม่ต้องย่อเข่านะคะ อย่างเช่นการนั่งเหยียดขานะคะ เพื่อเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขา หรือการนอนเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขาค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าขาที่แข็งแรงขึ้นเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ แค่เราออกกำลังกายเนาะให้ถูกท่า ให้ได้กล้ามเนื้อมาที่เราต้องการ ให้ถูกองศานะคะ แล้วก็แค่นี้คือได้ผลแล้ว ก็คือไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืนปวดเข่าเนาะ ค่ะ
ความเข้าใจผิดที่สาม
ความเข้าใจผิดที่สาม
ยิ่งเดิน
ยิ่งหายเข่าเสื่อมนะคะ
น้องด้าเคยเจอไหมคะ คนไข้ที่ชอบบอกว่าเดินวันละหมื่นเก้าแล้วกล้ามเนื้อขาจะแข็งแรงขึ้น
โอ้โห เจอบ่อยเลยค่ะ บางคนก็เดินเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาหาเรา แล้วก็ด้วยความรู้สึกผิดเนาะ ก็บอกว่าเจ็บเข่ากว่าเดิม
ค่ะ จริงๆแล้วการเดินมันก็มีประโยชน์นะคะ
อืม
แต่จะต้องมีการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขาร่วมด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าหากกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ย เวลาที่เราเดินนะคะ จะเกิดแรงกระแทกที่ข้อเข่าแล้วคนไข้จะมีอาการปวดค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องสร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าเนาะให้แข็งแรงเพื่อที่จะช่วยพยุง แล้วก็ช่วยรับแรง เราก็จะได้เดินได้นานขึ้นนะคะ โดยที่เข่าไม่ทรุด โอเค
ความเข้าใจผิดที่สี่
ความเข้าใจผิดที่สี ถ้ายืดกล้ามเนื้อแล้วไม่เจ็บ
แปลว่าไม่ work
ใช่ค่ะ อันนี้ก็อีกอันนึงพี่พิมพ์
ค่ะ
เนาะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลายืดกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเขาแบบทำไมถึงไม่รู้สึกเจ็บเลยคะหมอทำไมทำไมถึงแบบเออมันไม่แรงหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม ค่ะจริงๆพี่อยากจะบอกว่าการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะคะไม่ควรรู้สึกเจ็บเลยค่ะเพราะว่าการที่เรารู้สึกเจ็บเนี่ยอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเรามีการอักเสบมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายืดกล้ามเนื้อเราไม่เจ็บก็คือเราจะต้องยืดแค่พอให้มันตึงๆเนาะให้แบบตึงแบบรู้สึกสบายไม่ต้องฝืนมากนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ค่ะ ความเข้าใจผิดที่ห้า
ความเข้าใจผิดที่ห้า
อายุเยอะแล้ว
จะบริหารไปทำไม
ค่ะพี่เคยเจอเลยคนไข้หลายๆคนที่อายุมากอะค่ะจะชอบบอกกับเราว่าอายุก็เยอะแล้วจะบริหารกล้ามเนื้อไปทำไมล่ะหมอ
ค่ะ อืม อืมอันนี้คืออยากจะบอกทุกคนให้เข้าใจใหม่เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยสามารถที่จะเสริมสร้างให้แข็งแรงได้ตลอดทุกช่วงวัยเลย
ค่ะเพราะว่าการบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะจะช่วยให้ผู้สูงอายุอะค่ะสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้นอย่างเช่นการลุกขึ้นจากเก้าอี้นะคะหรือการเดินเข้าห้องน้ำนะคะหรือบางคนที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งไม้เท้าเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะสั้นๆเลยนะคะว่าแข็งแรงได้ทุกวัยถ้าตั้งใจดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ ความเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิดที่หก
พักไว้ก่อนเดี๋ยวหายเอง
ค่ะพี่พิมพ์คะมีคนไข้บอกว่าเวลาที่เราเริ่มปวดเข่าเนี่ยให้นอนพักก่อนยังไม่ต้องทำอะไรคือตอนนี้คนไข้คนนั้นคือพักมาแล้วสามเดือน
ค่ะสำหรับคนที่มีอาการเข่าเสื่อมนะคะแล้วก็ไม่ขยับข้อเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือผู้ป่วยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อฝ่อลีบค่ะจากการที่เราไม่ได้ใช้งานหรืออาจจะเสี่ยงต่อมีการยึดติดที่ข้อนะคะอาจจะทำให้ข้อมีการติดแล้วก็ขยับไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อือหือ อือหือก็คือทางที่ดีที่สุดเนาะก็คือเราก็ควรที่จะปฏิบัติเนาะปฏิบัติตัวให้ถูกในเรื่องของการลดปวดนะคะแต่ว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราทำถูกไหมก็จะแนะนำให้ไปพบแพทย์เนาะใกล้บ้านนะคะ
ค่ะ ข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่จุดจบของชีวิตค่ะถ้าเราเข้าใจร่างกายของตัวเองแล้วก็รู้วิธีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมค่ะ
อ่า ใช่ค่ะเพียงแค่ห้านาทีต่อวันเท่านั้นเข่าของคุณก็จะดีขึ้นได้จริงๆนะคะอย่ารอให้เข่าเสื่อมจนเดินไม่ได้นะคะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าส่งคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ
แล้วพบกันนะคะ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม